ครับสวัสดีครับผมร้านสุสิทธิ์แทรกเตอร์นะครับอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับวันนี้เราก็ มาดูสินค้านะครับ ก็มีสินค้ามือสองเก่าญี่ปุ่นนะครับ มีให้เลือกเยอะนะครับ หลายรุ่นหลายราคานะฮะ นะครับจะเป็นรถขุดนะครับ รถจะเป็นพวกซันชายฮะซันชายก็จะมีเยอะนะครับ แล้วก็พวกอิซากิเท่าเดียวนะอยู่ด้านหลังแล้วก็พวกยันมาอะไรพวกนี้มีหมดนะครับ เป็นสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ ลูกค้าที่อยู่ไกลๆนะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมานะครับ ลูกค้าสามารถ add ไลน์หรือว่า ทักแชทมานะครับวิดีโอคอลคุยได้นะครับอยากจะรู้ส่วนไหนของรถนะครับ ร้านเรานะครับชัดเจนนะครับ มีรถให้ดูนะครับ ลูกค้าต้องไม่สะดวกมาก็คือว่าอยากจะดูสินค้าโดยการผ่านวิดีโอนะครับได้นะครับ แล้วก็มีการมัดจำแล้วก็ส่งรถเก็บตังค์ปลายทางอะไรประมาณนี้นะครับ ที่ร้านเรานะฮะ ลูกค้าบางท่านก็ไม่กล้า มัดจำนะครับ เพราะว่าโดนมิจฉาชีพมาเยอะนะครับ เห็นในกลุ่มต่างๆ ก็มิจฉาชีพก็มีเยอะนะครับ สำหรับ ลูกค้านะที่กลัวโดนมิจฉาชีพ เพราะว่าลูกค้าบางท่านนะครับ เห็นแก่ของถูกนะครับ ของถูกและดีไม่มีในโลกนะครับ เชื่อผมนะครับ นี่ครับสินค้าของผมนะครับ ราคาจะสูงกับเขาหน่อยนะครับ แต่ท่านได้ของแน่นอนนะครับ มัดจำแล้วได้ของแน่นอนนะครับ อย่างเมื่อคืนนี้ก็ไปจังหวัดชุมพรนะครับ ลูกค้ามัดจำมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเก็บตังค์ปลายทางนะครับ แต่ต้องมีมัดจำนะครับ เราถึงจะส่งนะครับ เก็บตังค์ปลายทาง เพราะว่า อย่างเช่นไกลๆอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดเราส่งไปแล้วเนี่ย ลูกค้าไม่รับของนะครับ เราเสียค่าจ้างรถฟรีเลยนะฮะ อย่างน้อยต้องมีมัดจำ10,000 บาทนะครับ อย่างไกลๆนะครับ ลูกค้าบางท่านบอกมาส่งได้เลยนะครับ มาเก็บตังค์ปลายทาง เราไม่ส่งแน่นอนนะครับ เพราะเราความเสี่ยงเราเยอะนะครับ ลูกค้าก็ไม่กล้ามาจำลูกค้าก็กลัวความเสี่ยงนะครับ แต่ลูกค้าถ้าร้านเราครับการันตีได้ชื่อเสียงนะครับเราขายมานานนะครับ มัดจำแล้วต้องได้ของนะครับ สินค้าของเราก็เป็นสินค้ามือสองญี่ปุ่นนะครับ มีให้เลือกเยอะนะครับ ลูกค้าต้องการดูคันไหนนะครับ รุ่นไหนก็สอบถามเข้ามาแล้วก็ add ไลน์เข้ามาวิดีโอคอลคุยกันได้เลยนะครับวิดีโอคอลคุยกันได้เลย ชอบคันไหนนะครับ เดินส่องได้รอบคัน คือของอ่ะ ของเรามีจริงนะครับ ลูกค้าสามารถวิดีโอคอลคุยได้เลยนะครับส่องของจริงได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นมิจฉาชีพนะครับ เขาจะไม่วิดีโอคอลท่านนะครับ เขาจะไม่มีของให้ท่านดูหรอกครับนะ แต่ของเรานี่ชัดเจนนะครับ มีของให้ดูและประกันรีวิวตรงปกนะครับ รีวิวตรงปกเสียงนี่ชัดเจนนะครับจำนะครับเสียงสุสิทธิ์นะครับ เสียงแบบนี้นะครับจำไว้เลยนะครับ ในรีวิวกับตัวจริงเสียงเดียวกันนะครับ คนขับก็จะเป็นเซลเก่งนะครับ แต่วันนี้ถือกล้องนะครับไม่ พูด ไม่เก่งนะฮะวันนี้ผมพูดคนเดียวนะครับ
เมาเก่งอย่างเดียว
ผมก็ปกติผมจะเป็นคนถ่ายคนพากย์นะครับ เก่งเป็นคนขับนะครับ วันนี้เก่งคนถ่ายผมคนพูดนะครับ ของเราชัดเจนนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับ สินค้าจากญี่ปุ่นนะครับมือสอง ร้านเราก็ตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อยู่เส้นถนนพหลโยธินนะครับเส้นตากฟ้าตาคีนะครับห่างจากโรงพยาบาลตากฟ้าประมาณ700 เมตรนะครับ ลูกค้าสามารถ add ไลน์นะครับ หรือโทรสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์โทร 0861026521 นะครับ อีกเบอร์จะเป็นเบอร์ 0930899494 นะครับ เป็นเบอร์เซลเก่งนะครับ ลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้ทั้ง2เบอร์นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ